น้องพิงมาเที่ยวตลาดน้ำวัดท่าบ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยบ่อยเลยค่ะพี่นุ่น
อยากจะพาน้องไปเที่ยวเอง เดี๋ยวเราจะไปเจอกับพี่เสงที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยา พี่อยากกินอะไรไหมเดี๋ยวพี่เลี้ยง
ไม่เป็นไรค่ะเกรงใจ
พี่มีเงินนะ น้องกินไหมพี่ซื้อให้
เอาทุกอย่างเลยได้ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ได้น้องพี่มีเงินจำกัด
พี่มีเงินจำกัด
เอ๊ะ นั่นพี่เสงหรือเปล่า อ้าวพี่เสงคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้พี่เสงพาพวกเราไปเที่ยวชมตลาดน้ำวัดท่าการ้องได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ที่นี่เนี่ยพี่คุ้นเคยมากว่า ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีอะไรเลยจนกระทั่งมีตลาดน้ำจนถึงทุกวันนี้ แต่จริงๆแล้วมีคนที่รู้ดีกว่าพี่อีกนะครับ
ใครเหรอคะ
นั่นก็คือท่านเจ้าอาวาสเองครับ
ตลาดน้ำกรุงเก่าวัดท่าการ้องนั้น จุดกำเนิดของตลาดน้ำกรุงเก่า วิถีชีวิตในอดีตคำว่าตลาดเนี่ยก็คืออยู่ในน้ำทางวัดจึงนี้เริ่มจากจุดเล็กๆจากเรือลำเดียวปัจจุบันนี้มีหมดสิบกว่าแพจึงนำชื่อเก่าของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือจังหวัดกรุงเก่ามาเป็นชื่อตลาดน้ำจึงเป็นที่มาของตลาดน้ำกรุงเก่าวัดท่าการ้องโดยปัจจุบันนี้ได้มีกระทรวงวัฒนธรรมเข้ามาช่วยเหลือให้มีความยั่งยืนและมีความมั่นคงเกิดขึ้น
พี่เสงมาเที่ยวที่นี่บ่อยไหมคะ
ก็ถือว่าบ่อยครับ ตอนนี้เนี่ยความเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนไปเยอะมาก ตอนนี้มีการรวมผลิตภัณฑ์จากของในท้องถิ่นของคนในชาวบ้านในแถวนี้เนี่ยที่เขาได้มาเปิดร้านค้าให้คนมาเที่ยว ซึ่งตอนนี้บรรยากาศมันน่าเที่ยวขึ้นเยอะเลย อย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นของคู่ตลาดน้ำนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือ ทำไมก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยชามเล็กนิดเดียวเอง เพราะว่าเวลาเขาขายบนเรือไงลูกในการส่งชาม ถ้าเป็นชามใหญ่ๆก็อาจจะทำให้ไม่สะดวกใช่ไหมมันอาจจะหกอาจจะเลอะได้
พี่เสงคะหนูหิวแล้วค่ะ
งั้นก็ทานเลยโหมาเป็นชุด
โห
ชามละยี่สิบบาทค่ะ
แล้วเห็น
ไม่อร่อยไม่ถูกใจไม่เก็บตังค์
โอ้โห
โห
มาครบ
หนูอยากกินบะหมี่
ต้มยำ
แล้วนุ่นนะครับ
อยากกินต้มยำค่ะ
อ่ะอยากทานอะไรไหมครับ
ข้าวคลุกกะปิอีกค่ะ
ฮะหนูเพิ่งทานก๋วยเตี๋ยวไปสองชามเมื่อกี้ ขายยังไงครับ กระทงละสามสิบ
ขอบคุณค่ะ
นี่ขายอะไรนี่
เฮ้ย มีปลาหมึกด้วยค่ะ
อย่าบอกนะว่าเธอสองคน
ใช่ค่ะอยากกิน
ปลาหมึกนึ่งมะนาวเหรอครับ นี่ตกจากหน้าวัดเลยหรือเปล่าครับ ขอบคุณนะครับ และนี่หมูสะเต๊ะ
โอ
น่าทานจังเลยอ่ะเราจะไหวกันไหมเนี่ย
้ ยังไหวค่ะมือพวกหนูยังไหว
โหอ่ะขายยังไงครับหมูสะเต๊ะครับ ห้าสิบกับหนึ่งร้อย
เอาห้าสิบพอค่ะ
ดีแล้วลูกห้าสิบก็พอแล้วลูกอ่าทำให้สีสวยดูสิเนี่ยอูน่ากินเต็มมือแล้วนะลูก
มาค่ะเดี๋ยวหนูถือให้
อ่ะ ทานกันให้หมดนะไม่หมดโดนปรับนะครับ ทั้งสองคนรู้ไหมครับว่าทำไมถึงต้องเป็นตลาดน้ำอยุธยาสมัยก่อนที่ไม่มีรถยนต์สมัยที่ยังเป็นกรุงศรีอยุธยาอยู่เราสัญจรกันทางเรือครับดังนั้นการซื้อของความสะดวกสบายต่างๆเราก็จะนิยมซื้อกัน ที่เรือมันก็เลยเกิดกลายเป็นชุมชนเป็นตลาดน้ำขึ้นมาเมื่อก่อนเราเรียกว่าตลาดนัดด้วยซ้ำเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมอะคะ
ต้องนัดกันมาถึงจะเจอกันเรานัดกันวันที่น้ำขึ้นน้ำลงคนที่จะมาซื้อก็ต้องรู้ว่าเนี่ยน้ำขึ้นแล้วแปลว่าเรือเนี่ยเข้ามาได้ที่เนี่ยก็ประยุกต์มาอีกทีนึงเวลาที่คนมาเที่ยวอยุธยาก็อาจจะนึกถึงอ่ะอย่างโรตีสายไหมอย่างเงี้ยถ้าหากว่าใครมาอาจจะบอกว่าเฮ้ยมาอยุธยากินปลาหมึกจริงเหรอเอ้ยมาอยุธยาทานหมูสะเต๊ะเหรอจริงๆแล้วนี่แหละคือความเป็นอยุธยาคือความหลากหลายของชาติพันธุ์ในสมัยก่อนเราเลือกรับปรับใช้มาตลอดในวัฒนธรรมที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างหมี่ซั่วที่หนูทานเนี่ยอันนี้ก็เป็นอาหารแบบไหนแบบจีนป่ะจีนดังนั้นเนี่ยคนจีนก็เข้ามาอย่างข้าวคลุกกะปิหรือส่วนประกอบแน่นอนก็คือกะปิกะปิเป็นเป็นของที่ได้มาจากทางทะเลนี่คือสไตล์ของคนอยุธยาอย่างเราเราเนี่ยแหละ
อ๋อ แบบนี้นี่เองเหรอคะ ถึงมีคนมาเที่ยวตลาดน้ำเยอะ
ห้องน้ำที่นี่สะอาดมากๆแล้วก็เย็นฉ่ำสบายๆไม่ว่าจะมาฤดูไหนจะร้อนแค่ไหนก็แล้วแต่เข้าห้องน้ำที่นี่แล้วมีความสุขที่สุดเลยครับ
ถ้าหนูอยากซื้อของฝากกลับบ้านนะคะ พี่มีอะไรแนะนำไหมคะ
อ่าถ้างั้นหนูต้องหยุดดูตรงนี้เลยนี่พี่เสงแนะนำเลยร้านป้าติ๋วเนี่ยเขาทำปลาต้มเค็มอร่อยมากต้มเค็มแต่มีรสหวานให้น้องๆเขาชิมนิดหนึ่งได้ไหมครับ ชื่อต้มเค็มแต่มีรสหวานนะ อ่าเห็นไหมมีสับปะรดด้วยลองชิมดูทานปลาเป็นไหม
น่ากินมากเลย
นี่รับรองว่าของดีของเด็ดอยุธยาเมื่อก่อนพี่ต้องขับรถมาเดี๋ยวเพื่อมาซื้อปลาต้มเค็มที่นี่อย่างเดียวเลย
อืม อร่อยอร่อย อร่อยมากเลยค่ะ
อาหารโบราณหาทานยาก
เชิญเลยค่ะผ้าพื้นเมืองสวยๆนะคะ เชิญได้เลยจ้ะมีผ้าถุงมีกางเกงขาสั้นนะคะ
นี่ผ้าห้อม
ใส่ได้เลยค่ะนี่ค่ะ
พิงรู้ใส่ได้เลยเนี่ย
นี่ค่ะมันผูกข้างด้วยนะคะ
อุ๊ยใส่แล้วน่ารักนะ
ใส่ไปโรงเรียน อือหือ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ซื้อ แต่ไม้แต่มือขนาดนี้เริ่มเห็นอนาคตแล้วนะลองพิงขาช็อป โรตีสายไหมสนใจไหม
น่าสนนะคะ
อ่าเนี่ยแหละโรตีสายไหมนี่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 นะให้ดูชิมแล้วนี่โอ้โหหั่นมาเรียบร้อย อ่าน้องนุ่นทานน้องพิงทานนี่
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับเด็กๆวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกมาก
สนุกมาก
ชอบอะไรบ้าง
เลยค่ะ อืม
ชอบของกินที่นี่ค่ะ มีทั้งของเล่นเสื้อผ้าให้ซื้อเยอะแยะเลยค่ะ
แล้วนุ่นล่ะครับ
ก็พวกของกินเสื้อผ้าถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะบอกอะไรให้กับคนที่เขา วัยเดียวกับเราเนี่ยมาเที่ยวเนี่ยเขาจะได้อะไรไปนอกเหนือจากที่เราบอกไปแล้วมีอะไรอีกไหมฮะ
ได้มุมถ่ายรูปของกินได้ของเล่นอะไรประมาณนี้ค่ะ
ผมก็ขอแนะนำครับสำหรับวัดท่าการร้องเป็นจุดสุดท้ายก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้านได้แวะมาหาของทานเล่นของฝากของที่ระลึก
พี่คะหนูเริ่มหิวแล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยวเราแยกย้ายกันกันละกันนะไว้เจอกันคราวหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่มีมะม่วงกวนด้วย ไม่ได้เห็นเลย พุทรากวนก็มี พิงค์พี่อยากกินข้าวหมากอ่ะ
ฮะ
นี่ไง ไม่เคยกินหรอ อืม อร่อยนะ อร่อย ไม่ค่อยเปรี้ยว อร่อย
พี่โน่อยากได้อันนี้อ่ะ
ก็ซื้อสิจ๊ะ ใช่ใช่ใช่
สำหรับคำว่ามาแล้วมาอีกนั้นเป็นคำอธิษฐานได้อธิษฐานบอกว่าทุกคนที่มาแล้วต้องมาอีกเหมือนมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งของคำว่าอยุธยาโดยแท้อยากให้ทุกท่านต้องลองมาเองจะเข้าใจว่าทำไมมาแล้วต้องมาอีก